และนี่คือ 5 สิ่งที่คนจนทำคนรวยไม่ทำกัน มาดูกันว่ามันมีอะไรกันบ้างครับ ข้อแรกครับ สิ่งที่คนจนส่วนมากทำก็คือ พวกเขาชอบมีข้ออ้าง หนี เบี่ยงเบน เรื่องเยอะ สิ่งนี้เกิดจากอะไรครับ สิ่งนี้เกิดจากความกลัวในระดับจิตใต้สำนึกครับ ถ้าเราเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่าความกลัวหรือว่า suffering state นะครับ เราก็จะมีพฤติกรรมที่มีข้ออ้าง หนี เบี่ยงเบน เรื่องเยอะ ไม่ยอมลงมือทำสักที เพราะว่าจิตสำนึกของเราเนี่ยมันเก็บเราไว้ให้ปลอดภัยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะหลีกหนีข้ออ้าง หนีหรือเบี่ยงเบนเนี่ย คุณต้องก้าวข้ามผ่านความกลัวครับ และข้อที่2ครับ คนจนส่วนมากเนี่ยมักจะนอนตื่นสาย ห่วงสบาย กลัวลำบากครับ กลัวนอนดึกจนเกินไป กลัวกินข้าวไม่ตรงเวลา บางครั้งเนี่ย เวลาที่คุณกำลังสร้างชีวิต เช่น คุณอาจจะไปขายของตลาดนัด คุณอาจจะมาไลฟ์สดขายของออนไลน์นะครับ อาจจะต้องนอนดึกบ้าง ทำงานหนักบ้าง บางท่านเนี่ยทำงานประจำก็มาขายออนไลน์ด้วยนะครับ ก็นอนดึกเลย แต่คนส่วนมากเนี่ยรักสบายครับ ไม่อยากจะลำบาก ไม่อยากจะมานั่งเรียนออนไลน์ ไม่อยากจะมานั่งเสริมความรู้อะไร และข้อที่3ครับ คนจนส่วนมากเนี่ยไม่รู้คุณค่าเวลาครับ ปล่อยเวลาให้เอ้อระเหยลอยชายไป ไม่จัดเวลาการทำงาน ไม่มีสมุดตารางเวลา คำถามคือวันนี้คุณมีสมุดตารางเวลาหรือยัง คนรวยจะทำงานกับเวลา คนรวยจะทำงานกับการวางแผน เพราะฉะนั้นการที่เขาเนี่ยมีการจัดการในเรื่องของเวลา เขามีการวางแผนครับ เช่น วางแผนก่อนนอนว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยจะต้องทำอะไร อะไรคืองานเร่งด่วนในตอนเช้าวันพรุ่งนี้ และตอนตื่นเช้ามาเนี่ยเขาก็จะทบทวนแผนครับว่าเช้านี้ฉันต้องทำอะไรบ้าง ระหว่างวัน สิ้นวันต้องทำอะไรบ้าง สำหรับคนรวยแล้วเนี่ยเขาจะไม่เคยปล่อยช่วงเวลาเล็กๆเนี่ยให้ว่างนะครับ สมมติว่าถ้าเกิดว่าเขามีช่วงเวลาที่ว่างเนี่ยเขาก็อาจจะทำอะไรบางอย่าง เช่น ฟัง podcast หรือว่าอ่านหนังสือเป็นต้น เวลาทุกคนเนี่ยมี 24 ชั่วโมงเท่ากัน แต่ว่าทุกคนเนี่ยใช้เวลาไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเป็นคนรวยคุณจะต้องรู้คุณค่าของเวลาทุกนาที จัดสรรเวลาในการทำงาน ข้อที่ 4 ครับ คนจนส่วนมากเนี่ยไม่รู้คุณค่าของเงิน อยากได้เงินนะ อยากรวยนะ แต่ว่ามักจะดูถูกเงินเล็กน้อย คุณเชื่อไหมครับว่าโอป้าเนี่ยโค้ชนักเรียนมาเยอะแล้วมาก คนส่วนมากที่บอกว่าอยากรวย แต่เขาบอกว่าค่าแรงเขาเนี่ยก็ได้แค่วันละ200เอง วันละ300เอง มันไม่แค่นะครับ เพราะคนบางคนเนี่ยเขาไม่มีงานทำ คนบางคนเนี่ยเขาไม่มีโอกาสสมัครงานด้วยซ้ำ แต่คุณเนี่ยได้ค่าแรงตั้งวันละ300 แต่เรากลับใช้คำว่าได้ค่าแรงแค่วันละ200 หรือบางครั้งเนี่ยเราขายของออนไลน์ได้วันละ 1,000 บาท คุณนั่งอยู่บ้านน่ะ คุณไลฟ์สดแล้วคุณขายของได้ แต่ว่าคุณอาจจะบอกว่าฉันเนี่ยขายได้แค่ 1,000 บาทเองวันนี้ แต่คุณลองคิดดูนะ มนุษย์เงินเดือนส่วนใหญ่เนี่ยเขาได้ค่าแรงเนี่ย300-500 บาท เขาต้องทำงานเนี่ย8ชั่วโมง แต่คุณเนี่ยไลฟ์สด1ชั่วโมง คุณได้ตั้ง 1,000 บาท เห็นไหมครับ คำว่าคุณค่าของเงินเนี่ย แค่คุณใช้คำผิดเนี่ยชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว อย่าดูถูกเงินเล็กน้อย และสิ่งสำคัญคือคนรวยเนี่ยเขาจะบริหารจัดการเงินด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ว่าหาเงินเก่งอย่างเดียว หรือใช้เงินเก่ง พวกเขาก็บริหารจัดการเงินเก่งด้วย พวกเขามักจะทำงบการเงินครับทำบัญชี แล้วก็มีการออมเงินต่างๆ แต่คนจนครับ ถ้าถามว่าพวกเขาทำบัญชีหรือยัง คำตอบก็คือยังครับ ไม่ทำหรือว่าทำทำหยุดหยุดหรือว่าฉันมีเงินน้อยฉันก็เลยไม่ต้องทำบัญชี จงจัดการเงินก่อนที่เงินจะจัดการคุณซะ ถ้าคุณยังไม่สามารถแสดงให้จักรวาลเห็นว่า คุณสามารถรักษาเงินจำนวนเล็กน้อยได้ จักรวาลเนี่ยไม่มีวันส่งเงินก้อนใหญ่ให้กับคุณหรอกครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะมีเงินเยอะมากน้อย ก็ต้องเก็บออมเงินครับ และข้อที่ 5 สิ่งที่คนจนทำก็คือ พวกเขาไม่ชอบวางแผน พวกเขาไม่โฟกัส ไม่จดจ่อ และไม่ลงมือทำด้วยนะครับ พวกเขาเอาแต่ดีแต่พูดว่า ฉันอยากจะรวย ฉันอยากจะเปลี่ยนชีวิต ฉันประกาศเป้าหมายไปเรื่อยครับ เรียนเยอะแต่ไม่ลงมือทำ คุณเคยเห็นคนที่ชอบพัฒนาตัวเองไหมครับ แต่ว่าไม่ลงมือทำนั่นแหละครับ ไม่ลงมือทำไม่โฟกัสอะไรเลย สุดท้ายเนี่ย ใจของเราเนี่ยก็ไปจมอยู่กับอดีต จมอยู่กับปัญหาอยู่ดี สุดท้ายเนี่ยฟังไปก็แค่นั้นแหละครับ สิ่งสำคัญคือถ้าเกิดว่าคุณฟัง อ่าน เรียนรู้อะไรเพิ่ม คุณต้องเอาไปลงมือทำครับ สิ่งสำคัญคือตอนที่คุณลงมือทำเนี่ย งานคืองาน เล่นคือเล่น เรียนก็คือเรียน จดจ่ออยู่กับมันจริง ๆ ด้วยสมาธิ และสิ่งสำคัญนะ คนจนเนี่ยไม่ชอบวางแผนเลยครับ ถ้าถามว่าเป้าหมายของพวกเขาเนี่ย3-5 ปีคืออะไร พวกเขาเนี่ยตอบแบบขยักขย่อนนะครับ ตอบไม่ได้ แต่ถ้าไปถามคนรวยว่า 3-5 ปีเนี่ยคุณจะทำอะไร ธุรกิจคุณเนี่ยจะมียอดขายเท่าไหร่ เขาจะสามารถตอบคุณได้ครับ พวกเขาจะวางแผนว่าในหนึ่งวันเขาต้องทำอะไร ไตรมาสหนึ่ง ปีหนึ่ง หรือว่า 3-5 ปีเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับธุรกิจของพวกเขา การมองเห็นภาพใหญ่เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญครับของคนที่รวยครับ และนี่คือ podcast 5 สิ่งที่คนจนทำ คนรวยไม่ทำ หวังว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีในการฟัง podcast นี้นะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ